ไหม
เรากำลังรอรถนะคะ
โอ้ค่อยๆมา
โรงแรมดินสอที่ป่าตองนะคะ ซอยนาในจ้ะ บรรยากาศดีมากเลยนะทุกคนนะ
เฮ้ยแม่มันมาชั้น3แล้ว
กำลังแล้วกำลังแล้ว กดมาลงชั้น3แล้วเหรอ
เนี่ย
รถด่วนกระบวนสุดท้าย นี่ดูต้นไม้เยอะมากธรรมชาติดีมาก
มันจะมาจอดตรงนี้เหรอ
ใช่ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ อยากให้ทุกคนมารับบรรยากาศมาชมบรรยากาศแบบนี้นะคะ
เป็นบรรยากาศ
เห็นยังคะรถกำลังมา
ไม่จริงเหรอ
นี่คือลิฟต์นะคะ นี่คือกำลังขึ้น นี่กำลัง move ไปแล้วนะคะ move มาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว เดี๋ยวรอเดิน <laughs> เด็กตื่นเต้น เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูวิวข้างบนกันนะคะ
กลัว
จอดเลย นี่คือรถนะคะกำลังเข้านะคะ เป็นลิฟต์นะจ๊ะ เป็น
โอเค
เปิดเลย เข้าไป <laughs> โอเค ปิดแล
หนูไม่อยากมองแล้ว
้ว ปิดแล้วเราจะขึ้นไปข้างบนกันนะคะ ตอนนี้อ๋อกดชั้น5อ๋อกดชั้น5ไปแล้วนะคะ ขึ้นไปแล้วนะคะ
ไม่กลัว
สนุกไหมตื่นเต้นเห็นไหมมีแม่มีอะไรให้ตื่นเต้นตลอดเลย
ชันนะ
ข้างบนนี้จะเป็นวิลล่านะคะ ราคาประมาณคืนละ10,000 กว่าบาท ก็ราคา 2,000 ก็มีนะคะ
แม่ทำไมมันโยกอ่ะ เฮ้ยขอดูด้านล่างหน่อย
โยกบ้างเลยมันสะเทือนบ้างไง ขึ้นไปแล้วนะคะ
อุ้ย
นี่แต่ละชั้นนะคะ มันจะมีชั้น มีชั้นเป็นชั้นอยู่สุดยอดมากเลย
หนูไม่เห็นด้านล่างเลยอ่ะ
นะ
อยากเห็นตรงนี้อ่ะ
เดี๋ยวต้องไปดูข้างบน นู่นเดี๋ยวเราจะวิวเห็นวิวของป่าตอง
อุ้ยอุ้ยสูงมาก
นี่ชั้น3อ๋อนี่ชั้น2อยู่เลย นี่แค่ชั้น2นะคะ น้ำจิ้มน้ำจิ้มนะคะ ว้าวนี่ชั้น2ก็แค่ชั้น2ก็เห็นทะเลแล้วนะทุกคนเห็นไหมทะเล
แม่หนูตัวเตี้ยไม่เห็น
นี่คือทะเล เดี๋ยวก็เห็นลูก
ไม่หนูจะมองจากในกล้อง
มองเห็นไหม เห็นไหม เดี๋ยวไปดูข้างบนกัน เดี๋ยวไปดูข้างบนกันเลยทีเดียว นี่ขึ้นไปสุดเลยนะคะ ดีวิลล่าอย่างหรูมากเลย นี่ private มาก เฮ้ยเมื่อไหร่ฉันจะรวย ฉันจะได้มีแบบนี้บ้าง
โอ้ย โอ้
หรูมากใช่ไหมลูกขยับไปถ่ายรูปให้เร็วๆหันหน้าไปตรงประตูหันหน้ามานี่โอเคพ้นแล้ว พ้นแล้ว
ขับรถอยู่อะ
นี่ดูนะคะ นี่คือบนเขาเลยนะคะ โอ้ยนี่ดูนะ
ผู้โดยสารทุกท่าน
ดูตึกสลับซับซ้อน
กรุณา
ผู้อีสานหรือว่าเลยนะ
ผู้โดยสารทุกท่าน
ผู้โดยสารเหรอคิดว่าผู้อีสาน
กรุณาอย่าถ่ายรูปหน้าบัดนี้
ทำไมอ่ะ
ตอนนี้เรากำลังขึ้น
นี่เราขึ้นมาสูงสุดเลยนะคะ ชั้น5เลยนะคะ ทุกคนนะ
อยู่นั่นที่ลูก
มีคนรอรับแล้ว ถึงแล้วค่ะ
ติ้งตุง
นี่คือชั้น 5 นะคะ นี่วิวนะ ดูวิวข้างนอกก่อน
ติ้งตุ ง
โอเค เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกัน
เปิด
ไปเลย สวัสดีค่ะ มาชมบรรยากาศหน่อยหุ้ยเหมือนญี่ปุ่นเลยอ่ะ น้องไปถ่ายรูปเร็วไปยืนข้างหน้าเร็ว ให้ถ่ายรูปให้เร็ว
ไม่อยากดูความสูงอะ
เดี๋ยวไปยืนให้ดีๆก่อน โอเค
ไปดู
นี่นะคะ นี่คือห้อง private มากเลยค่ะ น้องถ่ายรูปให้แม่หน่อยได้ไหม
ด้านนอกด้วยอ่ะ พูลวิลล่า
หรูหรามากเลย นี่พื้นที่ไม่รู้ประมาณกี่ไร่นะเนี่ย ทั้งเขาเลยอะ ดูต้นไม้ก็ใหญ่มาก ป่าตองอุดมสมบูรณ์มากนะคะ มีสตอ มีทุเรียนบ้านแบบว่าบนเขาเนี่ยเขาก็ปลูกกันเยอะนะคะ ชาวบ้านคนป่าตองก็จะชอบ
มีแบบนอนด้านนอกด้วยอ่ะ
เขาจะปลูกทุเรียนปลูกตะตอเยอะมากสวนยางเขาก็เมื่อก่อนที่ยังไม่มีการท่องเที่ยวเขาก็จะ ลงมา